สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพงษ์มาน้อย อยู่ชั้นปีที่ สอง คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สองเจ็ด วันนี้จะนำเสนอการใช้จิตวิทยาในการเล่นกีฬาประเภทลู่ การวิ่งระยะสั้นครับมาจะแนะนำในการออกตัววิ่งอย่างถูกวิธีนะครับ การวิ่งจะมีสามสัญญาณนะครับ หนึ่งเข้าที่ หนึ่งวางมือบนทั้งสองบนพื้นห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ สองแขนตึงนิ้วมือเกร็งเป็นรูปถ้วย สามวางเท้าตามที่เลือกหรือท่าที่ถนัด สัญญาณที่สองนะครับ คือระวังให้ยกสะโพกขึ้นอยู่ในระดับที่หัวไหล่ สัญญาณที่สามครับ คือไป ส่วนอุปกรณ์ในการวิ่งจะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง starting block สอง รองเท้าใช้สำหรับในการวิ่งครับ จะมาแนะนำในการใช้จิตวิทยาในการแข่งขันในการวิ่งนะครับ หนึ่ง การเชื่อมั่นในตัวเอง สอง การมีจินตภาพในหัว คือการมีภาพในหัวว่าเราจะออกตัววิ่งแบบไหนและทำยังไงให้วิ่งออกตัวเร็วที่สุด สาม การมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการแข่งขัน สรุปการใช้จิตวิทยาในการวิ่งนะครับ จะทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง ลดความกดดัน และทำได้อย่างเป้าหมาย ตามที่เราวางไว้ อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ ถ้าจะมาวิเคราะห์จิตวิทยาในการวิ่งครับ ให้น้องๆศึกษาหาหาข้อมูลก่อน หรือไม่ก็ถามครูอาจารย์ จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและนำมาเผยแพร่ให้กับคนน้องๆรุ่นหลังได้ครับ